วันนี้ก็มาอยู่กับกูโดนโจ๊ก
กฎของปีศาจ ถ้ามึงให้เกียรติกู กูก็ให้เกียรติมึง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ besakon วันนี้เราจะมาพูดย้อนหลังการซื้อรหัส Free Fire แล้วโดนบิดของ besakon นะ ซึ่งมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้เลยครับผม แล้วผมก็เอาคลิปที่ผมอัดเอามาตัดเลยครับผม ตอนนี้ผมยังร้อนๆอยู่เลยครับเพื่อนๆ แล้วก่อนที่จะไปดูเนี่ยกดไลค์แล้วไปดูกันเลย โดยเรื่องมันมาจากเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อช่องว่า besakon ที่อยู่ใน YouTube ได้มีความอยากได้รหัส Free Fire เพราะว่ารหัสของเขานั้นมันไก่เสียเหลือเกิน เขาจึงได้ไปค้นหาในกลุ่มต่างๆ แล้วก็เจอแต่อันราคาแพงๆทั้งนั้นเลย แล้วเขามีงบอยู่แค่ 10 บาท เขาเลยเจียดเงินทั้งหมดที่เขามีอย่าง 10 บาท แล้วไปโพสต์ในกลุ่มว่าขอซื้อรหัส 10 บาท ซึ่งก็เจอทั้งหมด 3 คน ซึ่งผมจะพูดถึงคนแรกก่อนนะ เพราะเขามาคนแรกสุดเลย ซึ่งผมก็ได้คุยกับเขาสักพักหนึ่งครับผม แต่ว่าโปรไฟล์ของเขาไม่ได้เปิดหน้าไว้นะครับ ผมก็เลยยังไม่แน่ใจแล้วก็ยังคิดพิจารณาอยู่ จนกระทั่งคนที่ 2 เขา add friend ทักมาครับเพื่อนๆ ซึ่งตรงจุดนี้ผมอัดไว้ได้ไม่หมดนะครับ แต่เอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ละกันครับว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ยผมไปดูโปรไฟล์เขาแล้วเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงมั้งนะครับ แต่ว่าเป็นโปรไฟล์แบบหน้าคนจริง ๆ ไม่ใช่ AI แล้วก็ไม่ใช่หน้าปิดนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าคนนี้เขาน่าเชื่อใจนะครับ แล้วก็มีเพื่อนอยู่ค่อนข้างเยอะน่าจะเป็นบัญชีจริง แถมยังมีจังหวัดที่อยู่ด้วยนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะไม่บิด แต่ผมก็ยังลังเลแล้วเขาก็บอกประมาณว่ารหัสนี้ไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวให้ในราคา 10 บาทงามๆเลย ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าจะโอนดีไหมเพราะ 10 บาทมันก็คือตังค์อะครับ แต่สุดท้ายผมก็คิดว่าเขาน่าเชื่อใจกว่าคนแรก ผมเลยโอนตังไปครับผม แล้วหลังจากที่ผมโอนตังไปเนี่ย แล้วผมแจ้งสลิปไปเขาก็ส่งเป็นบัญชีมาให้นะครับผม แต่บัญชีนั้นอ่ะ พอผมเอาไปเข้า Gmail มันเข้าไม่ได้ว่าเพื่อนๆ แล้วพอผมมาดูเพื่อที่จะถามเขาอีกทีนึงเนี่ยเขากดบล็อกแล้วครับ เรียบร้อย กูโดนบิด โอ้ ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าหากลางดีกว่าแลกกันเองครับผมไม่งั้นจะโดนบิดแบบกูเนี่ย ส่วนคนที่ 3 เนี่ยเขามาให้เช่านะครับ ซึ่งผมไม่ได้สนใจเช่านะ โอเคเรามาเข้าสู่ช่วงท้ายคลิป ซึ่งผมบอกไว้ว่าทุก1ไลค์ผมจะพูดขอบคุณ 1 ครั้งท้ายคลิปหน้า ซึ่งในคลิปจัดอันดับแมวธรรมดาผมได้ไลค์ไปทั้งหมด 24 ไลค์เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดขอบคุณ 24 ครั้งนะครับผม เริ่มเลยครับ ขอบคุณ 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 ซึ่งคอมเมนต์ที่ขึ้นมาก็คือคอมเมนต์ที่มาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
กฎของปีศาจ ถ้ามึงให้เกียรติกู กูก็ให้เกียรติมึง ถ้ามึงมองข้ามกู กูก็ไม่จำเป็นต้องมองมึง จำเอาไว้มันอยู่ที่ใจ